สวัสดีนะคะทุกๆท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษกันนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันค่ะ ช่วงนี้ มีดาวมฤตยูยังอยู่ในภพตนุ ในราศีเมษตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เดือนมีนาคม และยังจะจรออกจากราศีเมษคือ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง เอ่อ แล้วก็เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยครั้งใหญ่ คือเป็นดาว แห่งการเกิดอาเพศ เกิดอย่างฉับพลันรวดเร็ว เป็นดาวแห่งการปรับตัวเข้ากับ ยุคสมัยสังคมปัจจุบัน และปรับตัวเพื่อความอยู่รอดนะคะ และดาวพระเสาร์ อยู่ในภพกัมมะ เป็นเจ้าเรือนกัมมะด้วย อยู่ในตำแหน่งเกษตราธิบดี คือท่านจะมีความมั่นคงแข็งแรงทางการงานมากขึ้นนะคะ แต่ตัวนี้ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละท่านนะคะ ว่าจะดีร้ายมากยังไง แต่ก็ยังทำมุมกับ ทำมุมไม่ดีกับดาวมฤตยูอยู่นะคะ และช่วงนี้ก็ยังมีดาวพระเกต ดาวพระเกตคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความคิดความไม่แน่นอน จิตวิญญาณ ทำให้เราคิดมากกังวลฟุ้งซ่านก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่อง การงานกันนะคะ เมื่อดาวพระเสาร์ เจ้าเรือนกัมมะยังอยู่ในภพกัมมะด้วยเป็นเกษตราธิบดีนี้ คืองานที่ดีในช่วงนี้คือให้ท่านเอางานเก่าๆที่ติดค้างไว้มาทำ หรืองานที่ยังทำไม่เสร็จ หรือยังเป็นงานที่เคยทำมา ก่อนหลายปีแล้ว แล้วเอากลับมาทำใหม่อีกนะคะ จะประสบความสำเร็จดีแล้วก็จะดีจนไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยทีเดียว ตัวนี้ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละท่านด้วยนะคะ คือ เอ่อหน้าที่การงานของท่านจะมีความมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ และเมื่อดาวพระอาทิตย์ เล็งกับพระเสาร์ อันนี้เป็นคู่ธาตุไฟ ท่านจะเกิดความ จะมีความหวาดระแวงเกิดขึ้นในระหว่างการทำงานกับหุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานหรือกับผู้ใหญ่ที่เคยทำงานด้วย คือคนเหล่านี้จะมีความหวาดระแวงในตัวท่าน กลัวจะผิดพลาดหรือ กลัวจะมีการคดโกง มีความไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้นนะคะ บางท่านมีโอกาสดีๆ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น เจริญมากยิ่งขึ้น บางท่านอาจจะมีการ ริเริ่มทำธุรกิจกิจการของตัวเอง หรือได้ทำงานใหญ่ๆขึ้น รับผิดชอบงานที่ใหญ่ขึ้นมากขึ้น ส่วนใครที่ตกงานในช่วงนี้นะคะ ท่านก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้พิจารณา แล้วก็บางท่านอาจจะได้ลูกน้องบริวารใหม่ๆ เข้ามาในวงงานของท่าน แต่ระวังการใช้อารมณ์ ความคิดความมั่นใจในตัวเองมากเกินไป หรือเจ้ายศเจ้าอย่าง เอ่อ เอาแต่ใจตนเองในการทำงานนี่ จะไม่ดีนะคะ จะเกิดผลเสียต่อเพื่อนร่วมงานได้ เมื่อดาวพระพุธเล็งมา กับดาวพระเสาร์นี่ ซึ่งเป็นคู่สมพล จะมีการพูดคุยเจรจา มีการวางแผนงาน ตั้งแต่ปัจจุบันและถึงอนาคตด้วย เป็นการวางแผนงานระยะยาวเลยนะคะ และให้ระวังการใช้คำพูด หรือเอกสารสัญญาต่างๆ อาจจะผิดพลาดได้ ตัวนี้ต้องรอบคอบด้วยนะคะ แล้วก็พระอังคารนี่จรมาอยู่ภพพันธุ แต่ก็เล็งกับดาวพระเสาร์อีก ซึ่งเป็นคู่แตกหัก จะมี ให้ระวังจะมีการขัดแย้ง ทะเลาะวิวาท มีการแตกหักเลิกลากับหุ้นส่วนคู่ค้าคู่ขาย ญาติสนิทมิตรสหาย รวมถึงคนรักด้วยนะคะ เพราะความใจร้อนของท่าน ให้ท่านควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะคะในช่วงนี้ แล้วก็ยังมีดาวพระศุกร์ ได้ราชาโชค เล็งเป็น เล็งกัมมะนะคะ คือท่านจะได้หุ้นส่วนที่ถูกใจ บางท่านอาจจะเจอรักครั้งใหม่ได้ หรือได้โชคลาภทางการเงินต่างๆจากการทำงาน แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายมากมายที่รอจ่ายอยู่นะคะ ช่วงนี้ท่านจะเหนื่อยมากๆจากการทำงานในช่วงนี้ เอ่อ อาจจะได้ปรับเปลี่ยนโต๊ะเก้าอี้หรือมุมทำงานใหม่ๆในสำนักงานเพื่อแก้เคล็ดเสริมดวงชะตานะคะ ส่วน เอ่อ เรื่องการเรียนรู้นะคะ ดาวพฤหัสจรมาในภพลาภะ ท่านจะสำเร็จด้านการเรียนการสอบ หรือบางท่าน ที่มีธุรกิจแล้วก็อาจจะมีการศึกษาพัฒนาเรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมใหม่ๆ เข้ามาเพื่อพัฒนาธุรกิจของท่าน แต่ท่านก็จะต้องมีความภาคเพียรขยันหมั่นเพียรสำหรับนักศึกษานะคะ คือต้องมีความลำบากก่อนต้องขยันให้มากๆ ขยันอ่านขยันเขียนขยัน ต่างๆ ภาคเพียรต่างๆในการเรียนการ สอบ หรือมีต้องหาแนวคิดใหม่ๆในการเรียนการสอบ เอ่อ คิดวิธีจะอ่านยังไงให้จำได้ หรือจะต้องโน้ตด้วยไหม หรือจะต้องท่องอย่างเดียว ตัวนี้ท่านต้องมีความภาคเพียรมากๆนะคะ แล้วก็ผลสำเร็จก็จะตามมาค่ะ ส่วนด้านการเงินนะคะ เอ่อ ตั้งแต่เดือนกรกฎานี้ การเงินจะค่อยๆดีขึ้น มากกว่าทุกเดือนที่ผ่านมา แล้วก็จะดีไปตลอดเลยนะคะ อาจจะดีข้ามปีไปถึงปีหกหกเลยนะคะ ช่วงนี้ เพราะท่านจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ อุปถัมภ์ค้ำชู ให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ หรือท่านจะได้เงินกับ ญาติมิตร หรือบางท่านอาจจะมีการ ซื้อขาย บ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ก็จะมีโชคจาก ตัวนี้หรือมีกำไรจากการลงทุนใหม่ๆ หรือได้กำไรจากได้เงินจากบุตรบริวารลูกน้อง อาจจะมีการแนะนำ ลูกค้าแนะนำรายได้ช่องทางใหม่ให้เรา แต่ช่วงนี้ระวังญาติผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ทำธุรกิจสีเทานะคะ ช่วงนี้ก็ให้ระวังให้รอบคอบให้ดีนะคะ อาจจะมีปัญหาตามมาได้ เรามาดูเรื่องความรักกันค่ะ คนโสด จะพบเจอคนถูกใจหรืออาจจะเจอรักครั้งใหม่ได้ ในการติดต่อประสานงานหรือในหน่วยงานหรืออาจจะเป็นหุ้นส่วน คู่ค้าคู่ขายก็ได้นะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว อาจจะมีการทำธุรกรรม ร่วมกันกับคู่นะคะ เช่น ซื้อขายบ้านรถที่ดินจำนองจำนำ ตัวนี้อาจจะเกิดขึ้นได้ แล้วก็ให้ระวังการขัดแย้งผิดใจกัน กับคู่ของท่านนะคะ อาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงาน เรื่องเวลาหรือเรื่อง ญาติผู้ใหญ่ของคู่ครองของท่านนะคะ ตัวนี้ก็ ให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ เรามาดูแลสุขภาพกันหน่อยค่ะ ให้ระวังระบบเลือดนะคะ อาจจะเป็นเลือดข้นเลือดจาง เส้นเอ็นกล้ามเนื้ออาจจะฉีกขาดได้ ระวังการยกของหนัก แล้วก็เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้นะคะ ตัวนี้ให้ระวังโรคโควิดด้วยนะคะ เพราะว่ามีความสุ่มเสี่ยงค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับความดัน ความดันสูง ความดันต่ำ ก็ให้ระวังนะคะ และก็ให้ระวังกรดไหลย้อนให้ระวังระบบในช่องท้องระบบขับถ่ายด้วยนะคะ เรามาทำบุญเสริมดวงชะตากันค่ะให้ทำบุญตักบาตรถือศีลปฏิบัติธรรมไถ่ชีวิตสัตว์ปล่อยปลาถวายที่ดินร่วมสร้างวัดวาอารามบริจาคเลือดบริจาคเด็กและคนชรายากไร้ค่าน้ำค่าไฟเทียนพรรษา บุญกุศลส่วนนี้จะช่วยค้ำจุนหนุนชูดวงชะตาของท่านให้ผ่านพ้นอุปสรรคอันตรายและสิ่งอัปมงคลไปได้โดยเร็วนะคะ ทางช่องเปิดกรุโหราศาสตร์ของเราขออวยพรให้ทุกๆท่านประสบความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละด้วยเทอญสาธุอย่าลืมกดติดตามดูคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ